คุณลุงช่วยตอบหน่อยว่าปัญหาการละเล่นหรือเกี่ยวกับดนตรีของปลังที่เราเล่นเล่นกันมาเนี่ยแนวทางข้างหน้าเราจะไปต่อ,อยังไงเพราะว่าศิลปินที่เขาเป็นบร,รมฑาจา์หรือครูเนี่ยเริ่มจะหายไปแล้วศิลปินรุ่นใหม่ๆอ่ะไม่ไม่ถึงเยาวชนที่เขาให้ความสนใจมันน้อยลงช่วยอธิบายหน่อยอรงปลังอันซาในโอเรมาลงงลสก้าง ในี่หอยงจมอองปลางนี้การตลาดกูมาอีกองไรกองเหล้าแต่มาอีกองกูมาก่อนต้อยมันปีกชมปลางก่อนมากยุงลูกออกจากเดรัซตามาในคราอีกองอมกลิ้งมันวิง่งเพียมยงปังลูกลกระดำมาคราสัานเต้ากี้มุกไม่เป็นคราสล,ลังดีอุ้นสมใก่ปล่อยตีกันในหุ่ยิ่งจมอองในวัดสัปลางในบงกินอสเซียนในวัดชัดชนะอี

อีตาอุนสกรดวิรกาเซีตาอุนตุยสักวันนี้ีตาอุนเวนในจางเซฟหาเทวัดส้างพลังอดหลักหน้าระกาบาลเซอีมาเจีัดพลังอีสมีมาพลังใีสนามบึกเกดเพลานังเนาะสน้มบกนังาเซมาภาษาลังอีมาจัดจัดมากิดน้ำพลังอันยะต่โรนี่ตามสักวัีกวงนเซลหาตะกบิภาษาลงี่ซะอันลวเซคอนังอ่เซ่าบกโลกทักอทตะเสน và khương vì khả năng liên nạp với nick cả tánh vì liên nó vì làm và sẽ cả với cha nhiều về sùng tăng ta ra cả về tan mong ổn cuối tánh vì bọn nó sẽ chang, à, kà, nàng nàng à, nàng, nàng tàn, trang năng phục năng tham năng năng có tan như răng chiến răng sẽ với cha cuối เปิดลามาครึ่งสำสิทธ์พระเจ้าด้เรียนกาเกิดในนามนี้กาเกิดปนกันมีการมุ่นปนกันรวมลงปึงเซย้อเส้นในภาคพกราทันในก้อนเพศตาถ้าเปิบีเซอนเทินก็เลยปีตามน้ำเนาะตัวนั่งนาสวนจจรกาศเซกอยาวเรียนงอนยาวตีตามงอนวิ่งตะกาเรการมัคเรียนัมนี่ไปเรีนตะพกอาวโสไปเกิดจางปรียนติหญอนี่ตสยตัวนะยตัวไรยนนรู้อไนงอเรยนในแต่งบังียในบักครั้งนไปเรีนนะ

กาหอนี้เสนออตจึงงสนอเซกวยล้มล้มเลกาตะปาครั้งนี้สนอเกากววัชัชนะไอเซคนนตะปาครั้งกูเบียตาอยู่โมามโฮสต์เนี่นากูจึงกตันในกาหอนาสนตามน้ำเนอเสในากโลกทันใน่อนเพยเีแตากาทัไปเซตามน้ำนื้เสือสนสัมเก็วเซไม่จมอยเวนนี้อ่าคนนั้นะมาคนหกล้อมเซนซาเซนเนตังนี่นนี้อยการอยู่มุดเดินเชนันดุกนั่นม่นั้นเซ ta ta bụi xe này thì con răng nó phục lúc nhiều lần quay can quay nó như nam sai như cái năng yếu phải có tan xe năng cây anh tan sai năng hoạt đặc xám năng cây này làm mà sinh thêm sinh lên năng cây trăng quay cả năng thầm là toàn dịch cá, vậy là có mà rồi chân tuôn chấp sẽ cần hát nữa cả rồi chân tuôn nữa เอ้เปลำหอรเสิจ uh, ินตนเดรียนเปลำมายากเออเอเซนาตอนกัอีกเปลำมคนตอนนี้เอเซนัดเดียตอนซีไต่จังเรียนเนน้ไม่ใส่ตันน้ำตันใส่ตันใส่ลำนิ่งเออตันใส่ประแจซเกิดแล้วไอ้ตัวอนตันพอู่เาจบเอเซรอดนนลูกเซยงกัเอกนีปลางี้เอนในปลางคุมน้ำแขมหอย

อีกระดับอ่ะไอ้เงียเสตันก๋วยค้อเนะน้ำบีเสอันนู้เสอีเงียบแงอี่หมดล้างมึม่คุณนึกสมองนึกมือแต่การทักไปอ้เนี่ในเที่ยวน้องแคลมิเสตี่นั่นลูกขันบองนู้เสี่ผมว่าก็น้องเสี่ยเงียอยู่เลยตอนการเออตอนการนั่งเงียบเงียบเยอะเลยปนนตันน้ำตันใสกั็ตันนังวัดหลักสามมองเงียบเยทุกปีครับเราก็าทำกันมาเยอะละเยอะเงียอยู่ปนนี่ตันนังอ่ะยิ่งปีนี้ก็เกี่ยวกับเรื่องโควิดด้วยมันก็ยากหน่อยอ่ะยังไงก็ฝากให้คุณลุงลูกสังนะฮะดิตติ้ง โชว์เราอีกรอบนึงฮะขอเป็นอัคระโยนก็ได้หรือคลรือก็ได้ครับแล้วก็ซอได้นิดๆหน่อยสถ้าซอได้ซอซอไม่ได้ไม่เป็นไรครับเชิญครับเดี๋ยวจะติดตามกันช่องตอบช่วงต่อไปนะครับตอนนี้ผมก็จะเอาแบบสั้นๆนะไม่ตัดต่อนะฮะนนเต็มตาเตมุนปัางกอด องราเม่กวางกเางนเต็มไปล่างก็จังเลยจูดจากันเันที่มุนของตันชาดเดียว ก็เ,เ,เ,ววเป็นไตเติลนะครับอยากดูวีดีโอเต็มๆก็รอสัก3-4วันนะตัดต่อเสร็จก็เข้ามาดูในกลุ่มของเฟซหัวใจ รับปลังของเรานะครับแล้วก็ช่อง youtube ของรัวปลังนะฮะหรือทุกช่องทางที่เป็นแอดมินนะฮะก็ฝากติดตามทุกท่านเลยนะครับแค่นี้ก่อนสวัสดีจ้าสวัสดีครับลูกลาก่อนสวัสดีครับ